ไปค่ะไปต่อ
โอ้ กบกบกบใจ โอ้โห
หัวไป
ไม่ทันแล้ว
หัวไปทันอยู่
นี่นี่นี่ เดี๋ยว
ลงน้ำ
โอ้ยโอ้ย
เห็นไหม
กบใหญ่ครับพี่น้องครับ ถึงฮะ นู่น เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไหน
ไปกอก่อนกออยู่ฟ้าเลย
แม่คิม เร็ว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  ขาตั้งรถลงเอ้ย <laughs> กระโดดออกมาคือเก่าครับ แต่ดีๆนะ
กบเม
ปาดคิม
ว้า
โอ้โห
ว
ใหญ่ยัง
ใหญ่มาก ไปทางไหน
เอานั่นใส่เขา เมื่อกี้เพิ่งกระโดดเข้าไปแล้วเมื่อกี้จับมาอยู่เพิ่งกระโดดออกมาคือเก่า กดลงเลย
นี่
ไป
ใหญ่มาก
อันนี้น้องคิมครับน้องคิมทักทายนะ
บายบายสวัสดีค่ะ
วันนี้พาน้องคิมมาเลาะครับบ่ฮู้ว่าตัวน้อยๆขาวๆสิทนฝนได้บ่ครับมื้อนี้ เป้าหมายข้างหน้าครับ สิไปหาอึ่งนะครับเนาะหาอึ่งแน่จับกบแน่ครับด้านหน้า ตอนนี้ได้กบใหญ่ด้วยครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ โอ้ดู นั่นนี่นี่นี่
ไหน
นี่นู่นนู่นนู่น
ลงน้ำมา เสร็จเรา
โอ้โห ไม่ตรงนี้
ไหน
งานเข้าละไม่เห็นละทีนี้
เดี๋ยว
มันจะอ้วนนะ <laughs> นี่ฮะ
ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้งามๆครับตัวนี้ ไม่ใช่อึ่งย่างอึ่งหน้าสั้น เอาอึ่งย่าง นี่ได้แล้ว
ไหน นี่
<laughs>
ไหนมันเมื่อกี้
อึ่งย่างอึ่งอ่าง
เมื่อกี้เป็นไหนครับ
อึ่งอ่าง
หาย
ปาด เขียดนี่ก็มาห้องหลายแต่ อึ่งเผาห้องนี้บ่ค่อยหลายครับ เหมือนมีห้อยคนเข้ามาเลย โอ้ เนี่ย
ฮะ
เอาอันนี้ก่อน
อะไร
อันนี้เอามา
ค่ะ
ไป
โอ้ยมันกำลังจะเบ่งเสียง นี่
ครับมันกระโดดแล้วเนี่ยนั่นไงมันกระโดดมา
เดี๋ยว
นี่
ฮะ
นี่กระโดดเข้าแล้วนะ
อืม
ไป
ไหนเมื่อกี้
เนี่ยเดี๋ยวนะอยู่ตรงมันมีอยู่เยอะแยะอยู่
สีมันพรางตัวได้ นี่
เออลืม เฮ้ย
โอ้ ลุดไปไงสองตัว
ไหนสอง
นี่
อ๋อเขาคู่ อ่ะ
เขาเอาอึ่งเราไปแล้ว
เออ มีคนจับก่อนแล้วครับพี่น้องครับ มีห้อยคนเขามาครับ เป็นห้อยคน ห้อยหนึ่ง นี่แหละครับสานี่แหละที่เป็นห้องเมื่อกี้ มาเบิ่งครับว่าอยู่หม่องใด ห้องบ่ค่อยหลาย
มันเหลือแต่ตัวเล็กๆมันไม่ค่อยมีอึ่งนี่ ท้อง
สองตัว อันนี้เป็นอึ่งแดงครับสองตัวครับ อึ่งแดงขนาดสิลายอยู่ครับ แต่อย่าเห็นเป้าหมายคืออึ่งไงนะครับเด้อเอากบจับกินจับน้ำนะ
นี่ กบ
ต้นน้ำนะ เดี๋ยวคิดเห็นกบครับนั่นกบเขียว เอา มาโชว์ ได้กบมาครับ กบบ่ใหญ่ครับ
ขา
เออตัวกบเพิ่น โอ้ยน้ำก็บ่เห็น ห้องไม่ใส่ มีตัวห้องตัวหนึ่งอยู่มุมนี้ ฟ้าพี่น้องครับน้ำท่วม ร้องทั่วอยู่นี่ เสาร์นี้เขายังอยู่กับน้องคิมอยู่ครับนี่น้องคิมครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสิพามาเก็บเห็ดนะครับเนาะ เมื่อคืนครับมันกับบ่ได้มีผลงานเท่าใดนี่ ดอกแรกครับที่เขาเจอนะครับเนาะเป็นเห็ดปวกครับงามๆ โอ้ อันนี้เห็ดเพิงครับงามๆครับนี่ เห็ดเผิ่งมื้อนี้ย่างพ้อแต่ฮอยเขาหาเลยครับเด้อ ดอกแรกครับ กำลังมาครับ อันนี้เห็ดหยังครับพี่น้องครับนี่ แต่ก็มีฮอยของแมงกัดอยู่เลยครับ มื้อนี้อ้นกับน้องคิมนี่งูๆ ปลาๆ เด้อครับเด้อ <laughs> เห็ดแต่บ่ฮู้จักเห็ดครับ เดี๋ยวเก็บไปทางบ้านเพิ่นเบิ่งเอาครับ ดอกนี้ค่อนไปทางเถาหน่อยนึง สวยไหม
สวย สวย ขาวๆ
บ่ทันเจอเห็ดที่อยู่เป็นหมู่อยู่ครับ เห็นแต่ดอกเดียว อันนี้เห็ดหยังครับพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวขอเลือกไปก่อนครับ เดี๋ยวไอ้ผู้เฒ่าทางบ้านเพิ่นเลือกกินเอา
กินได้ กินได้ เห็ดอะไร
อันนี้เหมือนเห็ดไข่เลย โอ้ ดอกตูมงามครับ ดอกนี้
สวยสวย เหลืองเหลือง
ป๊าด กำลังได้พ้อดอกงามๆ ในเขาครับ
บ้านหนูเรียกเห็ดตะโมะหรือเปล่า
เห็ดไข่ไหม
ไม่รู้
ดมดูดิ เหมือนไหม
กลมๆ หอม บ้านหนูเรียกเห็ดตะโมะ
ตะโมะ เห็ดไข่ครับ โอเคครับ นี่อีกดอกหนึ่ง
สวย
นี่ครับ ค่ะ โอ้ แนมไปเห็นดอกหนึ่งครับ เหมือนเป็นเห็ดแดงเลย
อุ้ม
ไหนล่ะ แนมไปเมื่อกี้ยังไม่เห็นนี่ นี่ นี่ คิดมา แต่นี่ดอกบานเลยครับ นี่ <laughs> ลุยๆ กันสองคนครับ มองว่าสิได้จักดอกครับวันนี้ เนี่ย ต้นไม้มันกบ นี่ครับ
แตกๆ แมลงกิน
<laughs> เปิดออกได้ครึ่งเดียวครับ แมงกัดไปครึ่งหนึ่งเลยครับ อ้าว
สวย
งั้นยังได้มาครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ
โอ้ค่ะ
ปาด ใหญ่ ครับพี่น้องครับ ดอกนี้คืองามแท้ เห็ดหยัง หันมาเห็ดเผิ่งแท้ๆ เลย อ่ะ เด็ดขึ้นมาดู อ้าว เห็ดเผิ่งไง <laughs> ดอกนี้คือดอกที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับนี่
เขาเอาเห็ดปวกก็ง่าย
ไอ้ผมเบิ่งแน่ เฮ้ย ผมบ่ทันได้ โอ้ เห็ดปวก
เห็ดปวกขี้เก่าเขาค่ะ อ๋อ สามดอก
ฮอยเก่าเขา
ก็นั่นแหละ
มาบ่ทันเนาะ ดอก
เมื่อเขามาจนเขาเมือหอดสิใจอะ
ดอกนี้ก็กำลังงามครับ เห็ดไข่เปล่านี่
เห็ดไข่
เออ เห็ดอันมันดอก นั่น สวย กำลังดี
เห็ดอะไร
ยายเพิ่นว่าเขาได้เห็ดปวกไปหลายครับ ก็เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าอยู่โซนใด เบิ่งว่าสิย่างไปพ้อบ่ นี่ครับ งามครับ นะครับ ย่างมาเจอเห็ดปวกครับ สองดอกนะครับเด้อ เอาเสียมไหม
ไม่
แต่เพิ่นก็ดอกบ่ใหญ่ปานใด อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกหยังครับนี่ ผมฮู้แต่ว่าเห็ดปวกละ ขาดแน่ อ่ะ ดึงเลย เห็ดปวกอีก
จะขาด
นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างๆ กัน ดอกนี้เพิ่นบานแล้ว ต้นนี้อยู่ในเส้นทางย่างนะครับ จั่งใดจั่งลอดสายตาคนมาได้ครับ มื้อนี้คนหาเห็ดก็ค่อนข้างหลายครับ ย่างไปหม่องใดเจอแต่ดอกเขาเตะ ดอกเฒ่าๆ ในส่วนหนึ่งเขาเตะได้เลยครับ เขาบ่เอาเลย เขาเลือกเขามาก่อนครับ นี่ครับ ได้สองดอกครับบริเวณนี้ พี่น้องครับ อันนี้อ้นบ่ฮู้อีหลีเด้อครับเด้อ ว่าคือเห็ดอีหยังครับนี่ เดี๋ยวเราลองตัดๆ ไปเบิ่งครับ แต่ดอกเพิ่นก็จังสด อู้ นั่น มีดอกน้อยทั้งข้างก็หลายครับ จับหักกันก็ได้ พี่น้องครับ เนี่ยมึงเห็ดหยังครับนี่ เดี๋ยว มันกินได้บ่ โอ้ ขาวจั๊วะเลย แต่หอมเลยครับ กินคือกันกับเห็ดเผิ้งเลย แต่แนมเบิ่งเหมือนว่ามันเห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็นเหมือนอีกดอกหนึ่งครับ นี่ เอานี่เห็ดหยัง เห็ดสีเหลืองมึงเด้อ เห็ดเพิ่นแปลกๆ ครับ นี่ นี่ น้อย เอาเห็ดขาว เห็ดขาว เฮ้ย แนมเห็นบ่ครับ อาจสิแนมยากแน่ นี่จังซี่ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวเก็บไปเบิ่งก่อนครับ ก็จังเหลือหลอดมาได้ครับ ด้วยที่เห็ดสีขาวเลย ปกติเห็ดสีขาวมันแนมเห็นง่าย อันนี้เหลือมา เดี๋ยวเก็บไปไว้ครับ แต่ก็ทรงแปลกๆ อยู่เลย
เห็ดอีหยัง
เฮ้ย ข้อมูลเรื่องเห็ดครับ ครับพี่น้องครับ เจอจนได้นะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ มาแล้ว กำลังได้เห็นครับ ว่าแต่สิบ่ได้เห็นในเขาครับมื้อนี้ เห็ดปวกครับ
สวย
เห็นไหมครับ ได้หมู่ประมาณนี้ก็ยังดีครับ ดีกว่าบ่เห็นนะครับเนาะ การหาเห็ด เดี๋ยวให้น้องคิมเปิดเบิ่งครับ มันหักนี่เหมือนแมงกัดบ่ครับ
แมงกิน
โอ้ ปวกขาวครับนี่แนวนี้ นี่ นี่บ่ คือจั่งออกบ่หลายครับ ออกแค่เท่านี้ครับ ว่าแต่เพิ่นสิลามไปไกล นี่ดอกนี้เพิ่นหัก
หัวหลุด
เดี๋ยวจิ้มเอาขา มา เดี๋ยวมาเริ่มเก็บกันครับ โอ้ มึง มันเฒ่าครับมัน เนี่ย ดึงเอาเลย ได้ไหม เฮ้ย ขาด
อันนี้มันหักแล้ว
มันแก่เกิน ดอกนี้ผุแฮงครับ แต่ขาเพิ่นตัวงาม นั่น
เหี่ย โอ้ เหี่ยเลย
ระวังนะ สวยๆ จิ้มขึ้นมาได้ไหม จิ้มเอา จิ้มเอา หักไหม งัดขึ้นอีกเลย งัดขึ้นเลย งัดขึ้นเลย นี่ไง ดอกนั้นออกแล้ว <laughs> น้องคิมนี่ก็มือใหม่ในการเก็บเห็ดส่ำกันกับอ้นแล้วครับ อ้นก็บ่เคยได้มาตัวใด มื้อนี้มามั่วกันอยู่สองคนครับ แต่ได้มีดอกเห็ดปวกไปให้ผู้เฒ่าเบิ่งแล้วผ่านแล้วครับมื้อนี้ <laughs> น่าจะค่อยๆ แกะขามาให้สวยๆ นะครับ สวย ดอกนี้ ไง นี่ ต้องเก็บให้ได้แบบนี้ครับ จั่งงาม ดอกสดๆ อยู่โซนนี้ครับ นี่ โซนไหน
โอ้
นี่
งามงามงาม
เอาอีก นี่ครับ การหาเห็ดนี่มันก็ต้องดวงไผดวงมันคือว่าครับ เพิ่นมาก่อนก็จริงครับ เพิ่นก็บ่เก็บบ่ได้เบิดดอกครับ อ้าว สวยๆ <laughs> มาให้เบิ่งแหน่ เออ ครับพี่น้องฮะ นี่ โซนนี้ก็ตุ้มขึ้นมา ขาดไหม เอา สับเหมือนขอนไม้เลย ขอนไม้
จะทิ้ง โอ้
ขาเขาสวย อันนี้ดอกเฒ่าครับนี่ ดอกนี้มันสิเกิดแต่เมื่อวานละ จังเหมือนมันเฒ่าเลย หมอเพิ่นสิเกิดขึ้นมาอีกบ่ครับตรงนี้ครับ อย่าลืมขาตรงนี้ด้วยนะ ขาซ้าย ต้น เอาเลย แกะเลย นี่ นี่แล้วก็อีกนี่ พี่น้องต้องลุ้นไปด้วยกันแล้วครับ ว่าด้านหน้าสิมีให้ได้ลุ้นอีกบ่ครับ ตอนนี้ ออกตัวส่ำนี้ก่อนครับ ยกขึ้นสวยๆ
สวยค่ะ เฮ้ย
นี่ครับ น่ากินมาก หมู่หนึ่งครับ น้อยๆก็เอาครับ
น่ากินมาก พอได้ต้ม
ไป <laughs> นั่นก็ไล่เลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่ง เอาเก็บอะไรมา แดง
ๆ ผลไม้กินได้
อ๋อ
บ้านหนูเรียกแพรบัตตอล
อันนี้ก็เป็นเห็ดปวกกันครับพี่น้องครับ แต่เพิ่นคือจังอยู่ดอกเดียว เอ้า หัก
มันแก่
มันแก่
แก่แล้ว
เอ้า หักแล้วครับ
แก่แล้ว
โอ้ย
แมงมันกิน
ต้นนี้อายุหลายแล้ว โอ้ แมงเพิ่นกัดไปครึ่งหนึ่งครับ ก็ยังเกิดดอกเดียว บริเวณอื่นคือบ่เห็นเลย นี่ดอกเดียวครับ อันนี้เป็นเห็ดขาวอิหยังดอกสักอย่างหนึ่ง แต่มีฮอยแมงกินครับ โอ้ เห็นเบิ่งครับ ดอกเป้าหมายครับนี่ ตัวนี้เห็ดปวกครับ บริเวณนี้มีอยู่สองดอก สับเข้าใกล้นะ ขาดนะ อ๋อ ดอกใหญ่ตัวนี้ ฮะ ได้ขางามบ่ เอา
ดึง
ไม่ขึ้นครับ ไม่ขึ้น เอา ขาดครับ แต่ยังดีครับ
ยาวอยู่
<laughs> นี่อีกดอกหนึ่งครับ มีฮอยคนเขามาเหยียบครับอยู่นี่ครับ แต่เหมือนเขาบ่เอาหรือว่าเขาบ่เห็น นี่ อันนี้ดอกน้อยลงมาเนี่ย ไหน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เออ เราเห็นอันเนี้ย
อ๋อ
เธอเห็นอันไหน
เนี่ย อยู่ข้างๆ อันนี้
เราเห็นอันนี้
อันนี้มันออกจากดินใหม่ๆครับนี่ อันนี้เอาเสียม มีเสียมไหม แสดงว่าเป็นสามดอกนะครับ เมื่อกี้อ้นบ่เห็นดอกนี้ครับ เออ เนียนเนียนครับ สับไกลๆนะ รากมันไปฝั่งโน้นแหละ อ่ะ พอได้ละ ได้ละ
โอ้
ฮะ
ใหญ่มาก
ไหน
โอ้
เฮ้ย หักเหรอ
มันหลุด
เอ้า อ๋อ เป็น แค่นี้ อ๋อ เป็นต้นเตี้ย
มันอ้วน
อ๋อ
ขาป้อม
เออ เป็นดอก
ขาป้อมป้อม
ดอกเตี้ยครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ
นี่ อันนี้
ฮะ
อันเล็ก ลูกมัน
เออ สับมาดู อ๋อ นี่ดอกหนึ่ง เพิ่นกำลังออกตัวนี่ นี่อีกครับพี่น้องครับ
โอ้ ติดราก
เอามีดมา มันกำลังออกครับ
อุ้ย แต่ตรงนี้ใหญ่มากเลย ขาใหญ่ ขาอ้วนๆ ดี
มา เดี๋ยวให้เบิ่งอีกดอกนี้ อ้นเก็บเองก็ได้ นี่ครับ ดอกนี้อยู่กลางถนน กลางร่องคนย่างเลย นี่ครับ เบิ่งดอกเพิ่น งามครับ โอ้ เออ ขาดๆ จังสิ อะไร
เขี่ยแรงเกินอ่ะ หัก
ดอกใหม่เหรอ
เออ
เอานี่
เหลือแต่โคนอ่ะ
อ๋อ อยู่ใต้ใบไม้ เอา
เหลือแต่
เอาเลย ไปเจอมาอีกแล้วครับ ไปอยู่ใต้ใบไม้ เหลือแต่ขาเลยบัดนี้ น้องคิมไปเขี่ยแฮง
เหลือแต่ซาก
เออ เหลือแต่ขา ตอนนี้หาดีๆ แล้วนี่ บิดมา บิดมีด นั่น ขาดอีกละ อันนี้เห็ดอีหยังอีกอะ
มันเป็นเห็ดที่เราไม่รู้จัก
ฮอยอันนี้ เห็ดตัวนี้บ่มีฮอยแมงกัดครับ เหมือนขาเขาใหญ่ เดี๋ยวเราเก็บไปครับ หอมไหม
มีกลิ่นนิด
แต่มีกลิ่นหอมเห็ดก็แสดงว่าใช้ได้ ปาดครับพี่น้องครับ อันนี้คือเห็ดเขาถิ่มครับ เหมือนมันกินบ่ได้
หนูอุตส่าห์หาได้
แสดงว่าเห็ดน้องคิมก็ต้องได้ออกคือกันครับ นี่
โอ้
อันนี้คือเขาเอาถิ่มนะครับเด้อนี่ เขาคัดออกครับ แสดงว่าต้องกินบ่ได้
ไหนของเราอ่ะ เราทิ้งกล่องกับเขาเหรอ
นั่นละ นี่ไง
ขาวๆ เรา
โอ้ นี่ครับ ผมบ่กล้าเก็บไปเลยทีนี้ เหมือนกันไหม
เหมือนกันเลย
โอ้โห แล้วทิ้งครับ
กองไว้กับเขา
มีไหม มี เหลือเยอะไหมนั่น ดอกนึงนั่น โอ้ เหลือหน่อยเลยครับ เห็ดน้องคิม
จะได้พอต้มไหมคะ
มันเป็นเห็ดอีหยังกันเขาคือบ่เอา โอ้ย บ่ต้อง อย่าจับปล่อยเห็ดมันหัก
ไปหลายขาเลย
เออ เห็ดน้องคิมครับ ต้องเอาไปรวมกับเขา
อ่ะค่ะ คนเดินผ่านมาก็
เออ บ่กล้านะครับเนาะ ถ้าเอาไปถ้าเพิ่นสิว่าเก็บเห็ดเบื่อมาหยังเพิ่นสิว่า โอเค เดี๋ยวไปหาเห็ดต่อครับ สละย่านแล้วครับ ครึ่งหนึ่ง นี่ครับพี่น้องครับ น้องคิมเห็นเห็ดแดง โอ้ ดอกงามตัวละ เอ้า เห็ดแดงครับ
มัวแต่มอง โอ้ เกือบโดนสัตว์กินอีกแล้ว
เหมือนเห็ดแดงเหมือนเขาบ่ค่อยเก็บกันครับ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
ใช่ค่ะ
เป็นเห็ดที่แนมง่ายครับ สีแดงกับสีขาว แต่เขาบ่ค่อยเก็บอะ เห็ดหลายครับ
สวย
เดี๋ยวเพิ่นบ่เก็บ เจ้าของเก็บเลยล่ะครับ
เราเอาหมด
เออ
เราเอาหมด
โอ้ ครับพี่น้อง นี่เอาอีกแล้ว เห็นบ่ครับ เขาบ่เอาเลยครับนี่ อันจังซี่ นี่ครับ เขาเอาถิ่มหมดเลย แสดงว่ามันกินบ่ได้อีหลี เอา เห็นเห็ดยังนะครับนี่ แดงครับ แต่ถ้าเป็นดอกจั่งซี้ก็เป็นตาเอาอยู่เด้ครับ เพิ่นก็ยังสด ยังดอกขาใหญ่อยู่ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่ง งามบ่
สวยอยู่
เอามือจับเอาเลย หักเอาเลย
ขาขาวๆ
ก็สนิทไปตะเก็บอยู่เลย แต่อ้นแนมเห็นดอกนี่ให้ล่ะ นั่นมันเหมือนบ่มีขาเลย ชิมดูนี่ อีหยังนี่ มีขาบ่ ทำไมมันเตี้ยจังดู
เห็ดขา เห็ดหายขา ไหน มีไหม
มันเตี้ยหรือว่ามันอะไร
โอ้ย มันหักขา
บ่มีขาครับ ตัวนี้แมงกินครับ อยู่ข้างๆ กัน ตัวนี้มืดแน่ครับนี่
เออ เออ เห็ดเหลือง
รู้ไหมว่าเรียกว่าเห็ดอะไร
ไม่รู้ เห็ด
เก็บขึ้นมาก่อน เอามือบิดมาเลย ชาวบ้านเอิ้นว่าเห็ดหำพาน
<laughs>
แม่นบ่
ดูสิ
แม่นครับ นี่แหละ เพิ่นว่าเห็ดหำพานเพิ่นว่า แม่นบ่ดอกครับ ก็น่าสิแม่นอยู่แหละ <laughs> เก็บคือเก่าครับ เก็บไปคือเก่า มั่วคือเก่า
ไปเรื่อยๆ ค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ สองคน
ดอกนี้บ่ได้หักครับ แต่เพิ่นเหมือนเกิดผิดรูปครับ เหมือนดันใบไม้แล้วมันก็จังบีเลย น่ะ เห็นเนาะ ขายังดีอยู่ เห็ดอีหยัง
ขาใหญ่อยู่
เฮ้ย โอ้ เอาหุ่นขึ้นมาดีๆ ดิ <laughs> แต่เบิ่งก่อนสิเป็นจั่งใดครับ มันบีไปแนวใดนี่ เห็ดอีหยัง แนมดอกเพิ่นบ่ออกเลยฮะ ป๊าด แต่ดอกงามเดียว
เนี่ย
เอ้า โอ้ <laughs> หลุดมือ <laughs> ดอกไม่ต้องเอา แค่ตรงนี้ก็พอ
ไม่มีกลิ่นเลย
เอาไปก่อน
เห็ดเหี่ย
เห็ดอีหยังครับเนี่ยนี่ครับ มันบ่เป็นทรงนะครับเนาะ มันเบี้ยว เห็ดแดงครับ
โอ้ย สวยค่ะ
ตอนนี้กำลังพ่นดินขึ้นมา โอ้
ขาอ้วน
ๆ ดอกนี้งามครับ เป็นเห็ดแดงแต่ขาใหญ่
ขาใหญ่มาก ปวกว่ะ
เห็นเห็ดปวกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้คือบางๆ ใช่ไหม ใช่อยู่ หัก
ลำต้นมันบางจัง
ให้เอาขึ้นมาดิ ไหนเอาดึงขึ้นมา ไง เห็ดปวก
ใช่อยู่
เห็ดปวกอยู่ครับ แต่ก็จัง
บางๆ
จังบางนะ ทั้งเกิดดอกเดียวครับบริเวณนี้ นี่ดอกหนึ่ง
<laughs>
เห็ดไข่
เห็ดไข่
คนละอัน
ไม่ใช่ไข่ขาวแล้วใช่ไหม
ไม่ คนละอันกัน อันนี้เห็ดดี มาครับ มา เดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่งครับ กะมีประมาณนี้นะครับเนาะ กะแวะมานิดนึงครับ กะมาทีหลังเขากะพอได้เก็บอยู่ครับ ส่ำนี้ก็ยังดีครับ เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งทีละดอกละดอก อันนี้เห็ดเผิ้ง ภาษาเขมรเรียก
อ๋อ เขาเรียก ไม่ได้เรียกเห็ดผึ้งอะ
ก็ไม่เรียกเห็ดผึ้งไง
มันเด้งเต้ เด้งอันนี้ สัตตโม สัตตโม
เห็ดเขาไข่ครับ อันนี้เห็ดปวก
สัตโจร
เห็ดปวกมื้อนี้ โอ้ มื้อนี้เห็ดปวกเป็นพระเอกตัวนี้ครับ ถึงดอกน้อยดอกห่างแต่ก็ได้หลายที่สุดครับ ส่วนมากสิเจอเพิ่นอยู่ดอกเดียวครับ
เห็ดนี่นางเอก
เห็ดแดงก็เก็บครับมื้อนี้ <laughs> นี่ก็เก็บมาอันใดคือจังบ่ทันกินอยู่ มันกินได้ มันกินได้อยู่บ่นี่
กินได้
เอ้า กินได้ก็กินได้
โอ้ อันนี้อ้วน อันนี้อ้วน
<laughs> เออ ดอกนี้น่าฮักบ่ครับ ตะมุตะมิเลยครับนี่ เตี้ยครับ แต่หนักแฮง หนักกว่าดอกใหญ่อีก
ลูกมัน
โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ อู้ ได้แกงครับพี่น้องครับ ได้แกงอยู่ ถ้าดอกขาวๆที่เก็บออก ถ้าแม่นเพิ่นกินได้นะครับเนาะ น่าสิได้หลาย ก็เติมกันขนาดสิ โอ้ ได้ถ้วยหนึ่งงามๆล่ะ
อันนี้ที่มีแต่ข้าว
ไม่ต้องเก็บก็ได้ พอแล้ว เดี๋ยวมันจะหัก เออ ดอกนี้เป็นดอกเหมือนสิชำรุดทรุดโทรมแล้ว <laughs> ได้เพิ่นอยู่ในตะกร้าคือเอาเด้อ เอาอย่างนั้นแหละ
ลูก
พอ
ลูก
โอเคครับ นี่เด้อครับเด้อ นี่ อันนี้ดอกเพิ่น มันแตกครับ มันเฒ่าแน่ แมงกัดแมงกินเลย นี่ครับ เวลาประมาณชั่วโมงน้อยๆครับ นี่ ก็ได้ประมาณนี้ ถือว่าสวยๆครับ ได้แกงไปฝากผู้เฒ่าทางบ้าน ในส่วนนี้ก็โอเคครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเนาะ ในการหาเห็ด ก็มีประมาณนี้ นี่มันบรรยากาศป่าครับ เห็นบ่ มันก็เป็นป่าก็ค่อนข้างใหญ่ อยู่ติดถนนหลักครับ ถนนศรีสะเกษขุขันธ์ พี่น้องก็สิได้ยินเสียงรถอยู่ครับในกล้อง โซนนี้คือโซนขาออกแล้วครับ ส่วนป่านี่บ่ทันเคยเข้าครับ นี่เพิ่นทึบแฮง เพิ่นทึบแล้วเข้าไปแล้ว ใยมุมยุงก็หลายครับ ก็เลยบ่พาคิมเข้าไป เอาโซนนี้ โซนฝั่งซ้ายมือนี่ครับ โซนฝั่งซ้ายมือนี่เขาเหมือนมีคนมาตัดมานั่นมานี่นะครับเนาะ มันก็ย่างง่าย ก็แล้วแต่เขาแล้วครับ โอเค ให้มาอีกทีนึงครับ นี่คือผลงานครับ โอเค มักอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย